วิธีการซื้อเหรียญหรือการเทรดแบบ Spot บนแอป WEEX สำหรับมือใหม่ทำยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ การเทรด Spot เปรียบเสมือนกับการซื้อขายสินค้า แบบที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ จ่ายเงินไป แล้วก็ได้สินค้ามาครอบครอง และวิธีการทำกำไรในรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นการที่เราเนี่ยซื้อที่ราคาถูก แล้วก็นำมาขายที่ราคาแพง ยกตัวอย่างเช่น ผมทำการซื้อเหรียญ BTC มาที่ราคา 1 ล้านบาท และในวันต่อมาเหรียญนี้นะครับราคาพุ่งขึ้นเป็น1ล้าน5แสนบาท และเมื่อผมทำการขายออกไป แบบนี้ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยได้กำไรมาแล้ว 500,000 บาท หรือตีเป็นประมาณ 50% นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีบัญชีของ WEEX ให้เพื่อนๆ สแกน QR Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือว่าจะกดสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษ ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุด 20% อีกด้วยนะครับ และหลังจากทำการสมัครยืนยันตัวตน แล้วก็ฝากเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังสมัครไม่เป็น หรือยังฝากเงินไม่เป็นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูวิธีได้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เพื่อนๆเข้าแอปมา และทำการฝากเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการมากดที่เมนูคำว่า Asset ตรงมุมขวาล่างตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนมาคำว่า Spot ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กดคำว่า Transfer ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการย้ายสินทรัพย์ หรือว่าเหรียญคริปโตที่เพื่อนๆต้องการใช้นะครับในการเทรด Spot เนี่ยมายังกระเป๋าของ Spot ซะก่อนโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราทำการฝากเงินเข้ามาเนี่ยเงินนะครับจะไปอยู่ที่กระเป๋าของ Funding นั่นเองนะครับก็ให้ทำการย้ายจากกระเป๋า Funding นะครับมายังกระเป๋า Spot ก่อน โดยการกดไปที่เมนูตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็เลือกเป็น Funding Account แล้วก็ให้เลือกด้านล่างเป็น Spot Account นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นเหรียญนะครับคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ใดๆก็ได้นะครับที่เพื่อนๆต้องการที่จะย้ายมานั่นเองนะครับในที่นี้ของผมก็จะเลือกเป็น USDT นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการกดใส่จำนวนนะครับที่เราต้องการที่จะย้ายมา อย่างของผมจะกดเป็นทั้งหมดไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้กดคำว่า confirm ด้านล่างได้เลยครับ เท่านี้นะครับเงินที่เราทำการฝากเข้ามาก็จะพร้อมใช้งานสำหรับการเทรด Spot แล้วละครับผมขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเทรดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับเป็นคำว่า Spot นั่นเอง ทีนี้นะครับผมจะเริ่มอธิบายนะครับถึงสิ่งที่มือใหม่เนี่ยควรจะต้องรู้อย่างแรกเลยนะครับก็คือคู่เหรียญหรือว่าคู่เทรดนะครับสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเนี่ยกำลังทำการเทรดเหรียญอะไรนะครับคู่กับเหรียญอะไรอยู่ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นคู่ระหว่าง BTC กับ USDT นะครับหมายความว่าผมเนี่ยต้องใช้เหรียญ USDT นะครับมาเทรดแลกเป็น BTC และถ้าเกิดผมนำเหรียญ BTC นะครับมาขายผมก็จะได้รับเป็นเหรียญ USDT กลับคืนมานั่นเองนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนคู่เหรียญเทรดอื่นนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการกดไปที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับให้มาเลือกตรงคำว่า Spot ตรงนี้ได้เลย สังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีเหรียญมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกหาเหรียญที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้การพิมพ์ค้นหาที่แถบค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นเหรียญ XRP แล้วกัน และทีนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเหรียญ XRP เนี่ยมันก็มีอยู่หลายคู่เทรดเช่นเดียวกันนะครับ และในแต่ละคู่เทรดนะครับเหรียญที่ต้องใช้มาเทรดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปด้วย แต่เหรียญที่เราจะเทรดได้ก็จะคงเป็น XRP เหมือนกันนะครับผม อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่าง XRP และ USDT หมายความว่าผมสามารถนำ XRP มาขายเพื่อเป็น USDT ได้ และก็สามารถนำ USDT นะครับมาซื้อเป็น XRP ได้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง XRP กับ USDC ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถนำ XRP มาเทรดแลกเป็น USDC แล้วก็สามารถนำ USDC มาซื้อเป็น XRP ได้เช่นเดียวกัน หรือจะให้เปรียบเทียบแบบบ้านๆนะครับ เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยจะทำการไปซื้อสินค้า จะยกตัวอย่างเป็นแก้วละกัน และแก้วร้านนี้นะครับเราสามารถที่จะซื้อด้วยเงินนะครับหลากหลายสกุล เช่นเงินบาท เงินดอลลาร์ เงินเยน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการซื้อด้วยสกุลไหนก็ตามนะครับ เราก็ต้องมีเงินสกุลนั้นๆก่อนนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวทีนี้เราจะกลับมาที่คู่เหรียญหลักของเรา นั่นก็คือคู่ของ BTC นั่นเองครับ นี่นะครับ และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแต่ละเหรียญแต่ละคู่เนี่ยมันก็จะมีหลายคู่เทรดเหมือนกันนะครับ ของ BTC เนี่ยก็มีหลายคู่เทรดเช่นเดียวกัน แต่สำหรับมือใหม่นะครับผมจะแนะนำให้ใช้เป็นคู่เหรียญระหว่าง USDC หรือไม่ก็ USDT นะครับ เพราะว่าเหรียญที่ผมกล่าวไปเนี่ยเขาจะนับว่าเป็นเหรียญ stable coin ที่มีความมั่นคงในมูลค่าสูงนะครับ ก็คือเหรียญพวกนี้นะครับเขาจะทำการอิงมูลค่าเทียบเท่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง หมายความว่า USDT หรือ USDC 1 เหรียญนะครับจะมีมูลค่าเทียบเท่ากับเงิน 1 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ และในตัวอย่างวันนี้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นคู่ระหว่าง BTC กับ USDT นั่นเอง เพราะว่าผมเนี่ยมีเหรียญ USDT อยู่แล้ว ก็ทำการกดเลือกไปได้เลยครับ ต่อมานะครับสิ่งที่มือใหม่ควรจะต้องรู้อย่างที่ 2 ก็คือราคาของเหรียญหรือราคาตลาดนั่นเอง โดยให้มาดูตรงตัวเลขที่วิ่งวิ่งอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยตัวเลขตรงนี้นะครับก็คือราคาของเหรียญณเวลาปัจจุบันนั่นเอง อย่างตอนนี้นะครับราคา BTC 1 เหรียญมีมูลค่าเท่ากับ 108,420 USDT หมายความว่าผมเนี่ยต้องใช้เหรียญ USDT นะครับ 108,420 เหรียญในการจะแลกมาเป็น BTC 1 เหรียญนั่นเองนะครับ และตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินนะครับครบทั้งจำนวนตรงนี้เราถึงจะสามารถซื้อ BTC ได้ เพราะว่าเราเนี่ยยังสามารถที่จะทำการซื้อ BTC ได้นะครับ แม้ว่าเงินเราจะไม่ได้มีมากถึงขนาดนี้ โดย BTC นะครับเราสามารถซื้อเป็นหน่วยย่อยได้ ผมเนี่ยมีเงินเพียงแค่ 10 ดอลลาร์ผมก็ยังสามารถที่จะซื้อ BTC ได้นะครับ แต่อาจจะซื้อได้แค่เศษเสี้ยวหนึ่งของเหรียญนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ ให้ลองเปรียบนะครับ BTC 1 เหรียญนะครับเป็นเค้ก1ก้อนในมูลค่า 100 บาท และถ้าเกิดเราจะซื้อเค้กก้อนนี้ทั้ง 1 ก้อนเต็มๆนะครับ เราจะต้องใช้เงิน 100 บาทในการซื้อ แต่ว่าเค้กร้านนี้นะครับเขาได้ทำการแบ่งขายเค้กก้อนนี้นะครับเป็น 100 ส่วน และถ้าเกิดผมเนี่ยมีเงินเพียงแค่ 5 บาท ผมก็ยังสามารถที่จะซื้อเค้กก้อนนี้ได้ แต่จะซื้อมันมาได้เพียงแค่ 5 ส่วนจากจำนวนทั้งหมดเท่านั้นเองนั่นเองนะครับ ทีนี้ กลับมาดูกันที่เมนูตรงนี้กันต่อนะครับ ด้านล่างของเมนูการเทรดนะครับ ก็จะเป็นที่เลือกว่าเราเนี่ยจะทำการซื้อหรือว่าขาย โดยถ้าเกิดเราต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ก็ให้กดมาที่คำว่า buy ได้เลย และถ้าเกิดเราต้องการที่จะขายเหรียญนะครับ ก็ให้กดมาคำว่า sell นั่นเอง ดีนะครับ โดยเขาก็จะมีสีแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่หลงอย่างแน่นอน แต่ในตัวอย่างวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนของ buy นั่นเอง ถัดลงมาอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูเลือกรูปแบบการเปิดออเดอร์หรือว่าคำสั่งซื้อ โดยให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะมีหัวข้อย่อยออกมาอีกนะครับ หรือว่ารูปแบบย่อยออกมาอีก อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ จะมีเพียงแค่ Limit กับ Market นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Exchange อื่นนะครับ หรือว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีฟังก์ชันมากกว่านี้ก็ได้ แต่หลักๆแล้วนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้เพียงแค่ 2 ฟังก์ชันนี้แหละครับ ก็คือ Limit และก็ Market หรือตลาดนั่นเองนะครับ โดยอันแรกที่ผมจะสอนนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อของ Limit ก็ให้เราทำการกดเลือกไปได้เลยครับ และทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าฟังก์ชัน Limit นะครับหรือรูปแบบการเปิดออเดอร์แบบ Limit เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับการเทรดรูปแบบ Limit นะครับจะเป็นการเปิดออเดอร์หรือว่าคำสั่งซื้อแบบที่เราสามารถที่จะตั้งราคาการซื้อหรือขายได้นั่นเอง เช่นในคลิปนี้นะครับ ราคา BTC ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 108,355 USDT และผมได้ทำการดูกราฟแล้วครับ แล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าราคาเนี่ยมันอาจจะลงไปได้มากกว่านี้ อาจจะลงมาถึง 108,308.7 ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแนวรับเก่า ซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะย่อลงไปได้อีกนะครับ ผมก็จะทำการตั้งราคาไว้ที่ตรงนี้แทนนั่นเองเพื่อรอนะครับว่า BTC เนี่ยราคามันจะลงมาถึงจุดตรงนั้น เพื่อผมจะได้ซื้อเหรียญนะครับที่ราคาถูกขึ้นกว่าปัจจุบันตอนนี้นั่นเอง ผมก็จะทำการตั้งราคาตรงนี้นะครับรอไว้เลย อย่างเมื่อกี้เป็น 108,308 ใช่ไหมครับ ผมอาจจะตั้งต่ำลงไปกว่านั้นเป็น 300ถ้วน และจำนวนตรงนี้นะครับจะเป็นจำนวนของเหรียญนะครับที่เราต้องการที่จะซื้อ ผมจะยกตัวอย่างเป็น 1 เหรียญเลยนั่นเองนะครับ1ตรงนี้ใส่ 1 ไม่ได้ โอเคนะครับ แอปนี้เขาไม่สามารถใส่เกินจำนวนที่เรามีได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างสมมุตินะครับว่าผมทำการซื้อนะครับ BTC 1 เหรียญนะครับ ที่ราคา 108,300 USDT แล้วผมเนี่ยทำการกดเปิดออเดอร์ไปนะครับ กด buy BTC ไปเลยครับ สังเกตนะครับว่าพอเรากด buy BTC ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีออเดอร์นะครับหรือว่าคำสั่งซื้ออยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเอง และตรงนี้นะครับหมายความว่าไงเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกที เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเหมือนว่าเราเนี่ยทำการเปิดใบจองนะครับออกใบจองคำสั่งซื้อนะครับเหรียญ BTC ที่ราคา 108,300 USDT และเมื่อนะครับราคา BTC เนี่ยมันย่อนะครับลงมาถึงจุดที่เราทำการตั้งราคาไว้ เขาก็จะทำการซื้อเหรียญ BTC จำนวน 0.00092 BTC ที่เงิน 10 ดอลลาร์ให้กับเรานั่นเองนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าราคา BTC นะครับมันพุ่งกลับขึ้นไปมันไม่ได้กลับมาราคานี้นะครับออเดอร์ตัวนี้นะครับก็ยังคงเปิดรอเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะครับจนกว่าเราจะทำการกดปิดกด cancel ตรงนี้นะครับหรือว่าออเดอร์นะครับได้รับการเติมเต็มก็คือราคาลงมาถึงจุดที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับโดยอย่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะซื้อ BTC ที่ราคานี้และอยากซื้อที่มันถูกกว่านี้นะครับหรือว่าซื้อที่ราคาไหนก็ตามผมก็สามารถยกเลิกนะครับออเดอร์ตัวนี้ได้ง่ายๆโดยการกดคำว่า cancel ตรงนี้เลยแต่ก่อนจะไปกด cancel นะครับผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับผมมีเงินด้วยกัน10 ดอลลาร์หรือว่า10 USDT แต่ตอนนี้นะครับเงินของผมมันเหลือเพียงแค่ 0.0364 USDT นะครับเอ้าแล้วเงินมันหายไปไหนนะครับเหรียญ BTC ของเราก็ยังไม่ได้นี่นะเงินของเรานะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่มันนะครับถูกวางมัดจำไว้อยู่ในออเดอร์ของเรานั่นเองและถ้าเกิดเรากด cancel ตรงนี้ไปนะครับเงินที่เราทำการมัดจำไว้นะครับเขาก็จะคืนมาให้เราเต็มจำนวนเลยนะครับครบจำนวนเดี๋ยวผมจะลองกด cancel ให้เพื่อนๆดูนะครับ ยกเลิกไปเห็นไหมครับว่าเงินนะครับก็กลับมาครบ10 ดอลลาร์เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำการซื้อนะครับเราแค่เปิดใบจองเฉยๆนะครับไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นการเปิดนะครับออเดอร์หรือว่าคำสั่งซื้อในรูปแบบของ Market ซึ่งการเปิดออเดอร์หรือว่าคำสั่งซื้อแบบ Market แบบนี้นะครับมันจะต่างกับรูปแบบ Limit อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะตั้งราคาการซื้อหรือว่าขายได้นั่นเองแต่เมื่อเรากดทำการซื้อนะครับเราเนี่ยจะได้ราคานะครับที่ราคาตลาดณปัจจุบันตอนนั้นเลยหมายความว่าถ้าเกิดผมต้องการที่จะซื้อนะครับ BTC ตอนนี้นะครับด้วยเงิน10 ดอลลาร์ผมก็จะซื้อนะครับ BTC ที่ราคา 108,440.8 USDT นะครับนี่และถ้าเกิดราคาเปลี่ยนไปนะครับเป็น 431.3 อย่างนี้และถ้าเกิดราคาเลขตรงนี้นะครับเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องซื้อที่ราคาตอนนั้นณปัจจุบันนั่นเองและนี่ก็คือรูปแบบของการซื้อแบบ Market นั่นเองครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือเรากดซื้อไปตอนไหนนะครับเขาก็จะบังคับเรานะครับซื้อที่ราคาตลาดตอนนั้นเลยและเดี๋ยวผมจะทำการซื้อเหรียญ BTC ด้วยเงิน10 ดอลลาร์ในรูปแบบ Market ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าซื้อมาแล้วเนี่ยผมจะได้เหรียญออกมากี่เหรียญกันนะครับที่ราคานี้เพราะว่าการที่เราจะซื้อแบบรูปแบบ Market นะครับเขาจะไม่บอกนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เหรียญมากี่เหรียญเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำการซื้อที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองทีนี้นะครับผมก็จะทำการกด buy BTC ไปเลยนี่นะครับเงินผมก็ถูกหักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าด้านล่างเนี่ยมันไม่มีออเดอร์เปิดไว้เหมือนกับแบบ limit นะครับเพราะว่าการซื้อแบบรูปแบบ Market นะครับผมจะไม่ได้ทำการออกใบจองออกมาแต่ผมจะทำการซื้อเลยนะครับกดแล้วก็ซื้อ BTC ที่ราคานั้นเลยหรือว่าซื้อเหรียญนั้นๆที่ราคาตลาดณปัจจุบันตอนนั้นเลยนั่นเองนะครับหลังจากซื้อเสร็จนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่า Asset ตรงนี้นะครับนี่ แล้วเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเหรียญ BTC ที่เราได้ทำการซื้อมาเมื่อตะกี้นี้นะครับก็ได้เข้าสู่กระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อย และมูลค่าของ BTC ที่ผมซื้อมานะครับก็อาจจะไม่ครบทั้ง 10 USDT เพราะว่าราคาจริงนะครับอาจจะไม่สามารถซื้อได้เต็มจำนวน 10 เหรียญนะครับเพราะนี่ผมยังเหลือเศษ USDT อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะโดนหักในเรื่องของค่าธรรมเนียมไปด้วย รวมไปถึงราคาเหรียญนะครับอาจจะลงมาจากตอนที่เราซื้อไปนั่นเอง โดยรวมแล้วราคาก็จะอยู่ใกล้เคียงกับราคาที่เราซื้อไปตอนแรกนะครับ และเพียงเท่านี้นะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการเทรดรูปแบบ spot เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับคำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ